อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ
ตอนนั้น พี่ดำมีความสุขมาก เพราะว่ากำลังจะแต่งงาน
บ่ายนี้เนี่ยนะช่วยส่งดอกไม้ไปงานว่าที่เจ้าสาวพี่เดินแบบเลยนะเพชรนะ
ค่ะพี่ดำ
อือฮึ
พี่ดำคะ ฝากสาไปก็ได้ค่ะ สาต้องไปงานแฟชั่นโชว์นั้นอยู่แล้ว
ขอบใจมากมาริสา แล้ววันนี้อย่าลืมประชุมนะเรื่องหุ้นส่วนใหม่นะวัด
พี่จะขายหุ้นส่วนของผมไปเป็นกระสุนซื้อเสียงชาวบ้านตอนเลือกตั้งคราวหน้าอีกละสิ
ฉันกำลังช่วยให้แกมีเงินเอาไปใช้หนี้ที่บริษัทส่งออกของแกลงทุนผิดพลาดต่างหากเว้ย
อย่ามาบุญคุณกับผมหน่อยเลยพี่ดำ ถ้าพี่อยากให้ช่วยผมจริงๆเอาเงินมาให้ผมเลยสิ ไม่ต้องมาบีบผมขายหุ้นถูกๆให้พวกเพื่อนนักการเมืองของพี่ เพื่อเอาบริษัทเราไว้ฟอกเงิน
อภิวัฒน์
ผมทำงานในครอบครัวเราเหมือนกันนะพี่ แล้วดูสิ ผมได้อะไร แค่นักธุรกิจคนหนึ่ง ไม่เหมือนพี่ เป็นนักการเมืองใหญ่ มีเงิน อำนาจบารมี เงินกงสีซื้อพี่ได้ทุกอย่าง
พี่ดำคะ คุณวัดไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ตั้งใจ เธอไม่ต้องมาแก้ตัวแทนฉัน คนอย่างฉันน่ะ ยืนอยู่บนขาของตัวเองได้
แกแน่ใจนะว่าแกจะไม่ล้มอ่ะ น้ำหน้าอย่างแกเนี่ย ผลาญเงินเพราะการลงทุนโง่ๆของตัวเองมากี่ครั้งแล้ว และฉันเชื่อว่าแกมีสมองคิดไม่ออกหรอกว่าฉันจะเอาเงินไปซื้อเกียรติยศให้กับครอบครัวพ่อค้าเพราะอะไร
ถ้าพูดให้ดีกว่าที่คิดไม่ได้ วันหลังก็อย่าพูด ตราบใดที่พี่ดำยังต้องเซ็นเช็คให้เราอยู่
ไอ้วัด ไอ้ตัวล้างผลาญไอ้ตัวทำลาย สมบัติมรดกของตระกูลเนี่ยถูกมันถลุงไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว พอกันที ฉันชักหมดความอดทนกับมันละ ฉันจะไล่มันออกจากบ้านหลังนี้ ให้มันย้ายที่ซุกหัวนอนไปอยู่ที่บ้านหลังเล็กนู่น ถ้ามันขืนดันทุลังไม่ยอมเชื่อฟังแล้วก็ ฉันจะขนข้าวของเสื้อผ้ามันทุกชิ้นเลยมาโยนกองอยู่ที่นี่ให้หมดเลย มันต้องออกจากบ้านหลังนี้ ก่อนถึงวันฉันแต่งงาน
แล้ว เพชรกับตาหนึ่งเหรอคะ
Morning ค่ะพี่ดำ <laughs> กำลังจะไปทำงานเหรอคะ
อย่าแต่งตัวอย่างนี้ออกมาให้คนอื่นเขาเห็นศิริรัตน์
ถ้าเกิดว่าแต่งตัวให้คนอื่นเห็นไม่ได้ให้พี่ดำเห็นได้ไหมล่ะคะ
ไป
ตั้งโต๊ะแล้วใช่ไหม
ควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปทานข้าวนะสิริรัตน์
โอ้ my god นี่เป็นช่วงล้อของเก่าเตรียมต้อนรับของใหม่เหรอคะ
สิริรัตน์ ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ทำไมยะ ฉันใส่เสื้อผ้าติดตัวนะยะ ไม่ได้เปลือยร่างท้าทายสายตาใครๆจ้ะน่ะ หรือว่าจะต้องให้แต่งตัวเชยสุดขีดปิดตั้งแต่หัวคิ้วยันหัวแม่เท้าอย่างหล่อนเลยยะ
ไม่ต้องแต่งตัวเหมือนฉันก็ได้ ขอแค่รู้จักกาลเทศะ มีมารยาทผู้ดีบ้าง
พูดไปก็เสียแรงเปล่าเพชร คนบางพวก มันต่ำซะจนขุดไม่ขึ้น
แล้วคุณพี่ไฮโซเนี่ยสูงส่งมาจากไหนเหรอคะถึงได้เที่ยวงับชาวบ้านเขาตั้งแต่เช้าเนี่ย งับไม่ดูคนระวังจะโดนน้ำกรดสาดปากนะจ๊ะอุ๊บ <laughs> สาดทั้งหน้าเลยดีกว่านะคะเพราะบางทีเนี่ยสามีคุณพี่อาจจะอยากได้เมียใหม่
สามีฉันไม่ชอบของเน่าเหม็น ของเหลือเดนหรอกจ้ะ
จะเน่าเหม็นเหลือทิ้งหรือว่าเหลือเดนเนี่ยนะคะสันดานสุนัขนะคะคุณพี่ค่ะ มันไม่เกี่ยงหรอกนะคะ สีรักเนี่ยนอนยันได้เลยนะคะสุนัขตัวผู้ทุกตัวเนี่ยชอบของแซ่บๆค่ะ จริงไหมคะคุณวัด
พี่ชายคุณสองคน ตกลงเรื่องหุ้นส่วนกันยังไง
ฉันไม่รู้
แล้วคุณไม่เคยถามอะไรเขาต่อเลยเหรอ
ฉันถาม ในสิ่งที่ควรถาม
ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะ พี่ดำจะจัดการเรื่องหุ้นอะไรยังไงเนี่ยผมให้สิทธิ์พี่ชายผมเต็มที่
โอ้ นี่คุณยอมขนาดนั้นเลยเลยครับ
ที่พูดนี่คุณหมายความว่าไง
ก็บริษัทคุณเนี่ยเคยเกือบล้มละลาย แต่พอพี่ชายคุณตาย บริษัทนี้ก็ดูเหมือนมีนอมินีมากว้านซื้อไปซะหมด
ก็เพราะผมบริหารเก่ง
หรือไม่ก็มีแหล่งเงินทุนมาซื้อในชื่ออื่น เตรียมขายคืนในราคาต่ำ
นั่นมันความคิดของตำรวจอย่างคุณ
ผู้กองไผ่ยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะว่าคุณอาจจะโกงเงินพี่ชายเพื่อมาช่วยพยุงบริษัทของตัวเอง
ผมน่ะเหรอโกง ใครกันแน่ ที่ต้องจะฉวยโอกาสเอาเปรียบพี่น้องอยู่ตลอดเวลา
ขนออกมาขนมา เก็บให้หมดทุกชิ้นเลยนะอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว เอาไปกองไว้ที่บ้านหลังเล็กนู่น
นี่พี่บีบขายหุ้นผมแล้วยังไล่ผมออกจากบ้านอีกเหรอ
ฉันให้แกไปอยู่บ้านหลังเล็กเนี่ยก็ถือว่าฉันปราณีแกแล้วนะ
พี่ดำ ผมน้องพี่นะ ผมมีสิทธิ์อยู่บ้านพ่อบ้านแม่หลังนี้เหมือนคนอื่น
สิทธิ์ของแกมันหมดตั้งแต่แกเอาเงินกงสีไปผลาญ50-60 ล้านแล้วมันไม่งอกเงยไม่ได้กลับคืนมา และฉันจะบอกให้แกรู้ไว้นะ ว่าทำงานไม่ได้เรื่องอยู่อย่างเงี้ยทั้งแกและเมียของแกจะไปซุกหัวนอนอยู่นอกบ้านนู่น
ผมถูกไล่จากบ้าน ยึดบ้านหลังนั้น ยึดทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของตัวเอง บอกผมหน่อยสิ ใครกันแน่ที่โกงพี่โกงน้อง
ก่อนวันแต่งงาน พี่ดำกลับมาบ้าน กลับมาดูว่า ทุกอย่างเตรียมพร้อมสำหรับวันที่มีความสุขที่สุด
งานแต่งงานของพี่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรผิดพลาดและบกพร่องนะเพชร
ค่ะพี่ดำเพชรเตรียมทุกอย่างตามที่พี่ดำสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะ ที่ดูแลพี่ ดูแลตาหนึ่งและดูแลทุกอย่างในบ้านมาหลายปี พี่คงจะหาอะไรตอบแทนเพชรบ้างแล้วล่ะ
เพชรไม่ต้องการอะไรตอบแทนแล้วค่ะ เพชรสำนึกเสมอว่าถ้าพี่ดำไม่รับเพชรมาเลี้ยง เพชรก็คงจะมีชีวิตอยู่อย่างอดมื้อกินมื้อ
ขอบใจเพชรมากนะ เพชรเป็นน้องที่พี่รักมากที่สุดเลย
พี่ดำรีบพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้ก็จะถึงวันสำคัญของพี่ดำแล้ว
จ้ะ พี่กำลังจะมีความสุขมากที่สุดเลย
ฉันไม่รู้ ว่า นั่นมันจะเป็น รอยยิ้มสุดท้ายที่พี่ดำมีให้ฉัน
เจ๊นี่เกลียดผมขนาดนั้นเลยเหรอ
เออฉันเกลียดแก ถ้าไม่ได้พบไม่ได้เจอสักชาตินึงนะจะเป็นบุญกับฉันมากเลย
แค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ